สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีธนูสำหรับ การพยากรณ์ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ก็รู้สึกว่าชาวลัคนาราศีธนูนั้น ดาวประจำตัวท่านเนี่ยคือดาวพระพฤหัสนะครับ ไปสถิตอยู่ในราศีเมษได้ตำแหน่งราชาโชค ในภพปุตตะมานานแล้วนะครับ แต่ในเดือนนี้ท่านได้รับอิทธิพลนะฮะ จากดาวพระอาทิตย์ที่เข้ามาครองตำแหน่งเกษตร ทำมุมตรีโกณไปถึง ลัคนาท่านและก็ตนุลักษ์ท่านที่คือดาวพฤหัส เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับชาว ลัคนาราศีธนูนะครับ คนที่ทำงานประจำหรือว่ามีตำแหน่งแห่งหนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ได้รับข่าวข่าวที่ดี ในการแต่งตั้งโยกย้าย ได้รับตำแหน่งหรือ อ ทำงานท้าทายขึ้นได้รับมอบหมายงานใหม่ๆนะฮะ ที่ทำแล้วก็จะรู้สึกสนุกและจะนำพาไปสู่ความสำเร็จในอนาคตสำหรับคนที่ประกอบอาชีพส่วนตัวหรือทำมาค้าขายเนี่ยท่านอาจจะ ไปริเริ่มในกิจการใหม่กิจการเสริมหรือในกิจการเดิมแต่อาจจะมีโปรดักต์ตัวใหม่นะครับมีนวัตกรรมใหม่ๆหรือสินค้าใหม่ๆเข้ามาเนี่ย ดีนะครับและในเดือนนี้ท่านก็มีอารมณ์และมีจิตใจที่จะกล้าเสี่ยงกล้าลงทุนกล้าทำอะไรใหม่ๆไปกับมันนะครับยอม เหนื่อยยอม ทุกอย่างเหน็ดเหนื่อยมีความกล้าแต่ว่า มันจะเป็นลักษณะของการที่เหนื่อยแบบไม่ใช่เหนื่อยเซ็งนะฮะเหนื่อยแบบเหนื่อยสนุกไปกับมันนะครับก็ ถือว่าเป็นการท้าทาย สำหรับท่านดีนะครับ สิ่งที่ สำคัญคือ มีดาวทั้ง สนับสนุน ชักพาท่านไปและก็ดาวส่งเสริมนะครับในเดือนนี้ดาวทำมุมดีนะครับโดยเฉพาะในครึ่งเดือนแรกนะครับในครึ่งเดือนแรกเนี่ยดาว พระอาทิตย์อยู่สุภะนะครับทำมุมส่งแสงดีแล้วก็ ในครึ่งเดือนหลังก็ยังโคจรมาอยู่ภพกัมมะก็แสดงว่าการงานของท่านเนี่ยมีความแข็งแรงแหละนะครับแต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยดาวพระอาทิตย์เนี่ยเข้ามาสัมพันธ์กับดาวพระอังคารนะครับ ซึ่งดาวพระอังคารเนี่ยก็มาจาก ภพวินาศแล้วก็ภพปุตตะ อาจจะมีเขาเรียกว่า ความขัดแย้งความงัดข้อกับคนที่ทำงานหรืออะไรบ้างนะครับอาจจะมีลักษณะของ ความ เขาเรียกว่า ความชัดเจนในความคิดนะอาจจะเกิดความแตกหักทางด้านความคิดทางด้านอะไรกันได้นะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังดังนั้นครึ่งเดือนแรกนั้น smooth กว่านะครับจะทำอะไรให้รีบๆทำในครึ่งเดือนแรกทางนะครับ สำหรับ มีดาวอยู่ดวงหนึ่งดาวพระเสาร์ อยู่ในภพสาชะนะครับ ก็ เข้าไปพัวพันใน นวังของ นวังศุกร์นะครับก็ต้อง ระมัดระวังนะครับ พรรคพวกเพื่อนฝูงอาจจะชวนท่านไปใน เรื่องที่ เหลวไหลบ้างหรืออาจจะมีหยิบยืมเงินทองอะไรนะครับ ก็แล้วแต่ท่านจะอนุเคราะห์นะครับอาจจะมีเรื่องรบกวนจิตใจรบกวนเงินทองจากพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือพี่ๆน้องๆ ท้องเดียวกันนะฮะครับแต่ว่าดาวพระเสาร์ท่านยังเป็นอุดมเกณฑ์อยู่นะนะครับเรียกว่าช่วยเหลือไปได้ จะ ได้คืนบ้างสูญสิ้นบ้างก็ ก็ยังไม่กระทบกระเทือนอะไรกับสำหรับท่านมาดูดาวการเงินก็เช่นเดียวกันดาวการเงินเมื่อกี้บอกไปแล้ว นะครับมันก็สัมพันธ์คือดาวพระเสาร์เนี่ยเข้าจรเข้าไปในส่วนนั้นแต่การเงินจากที่บอกว่าให้อาจจะมีการรบกวนเบียดเบียนจากพรรคพวกเพื่อนฝูงพี่ๆน้องๆญาติมิตรได้นะครับ แต่การเงินอันเนี้ย ในเดือนนี้มัน มันเข้าไปใน ตรียางที่ดีนะครับตรียางแห่งการทำมาค้าขาย สำหรับคนที่ทำมาค้าขายเนี่ยมันมีดาว ได้พลังอยู่ในช่วงของครึ่งเดือนแรกเลยนะครับ และมีดาวคู่สมพลเนี่ยก็แสดงว่า ดาวมันดาวการเงินสัมพันธ์ในสหัชชะนั้นเนี่ยและมีดาวคู่สมพลเนี่ยส่งกำลังมาถึงนะครับและดาวคู่ธาตุส่งกำลังมาถึงนั้นเนี่ย แสดงว่าสหัชชะแปลว่ามันจะต้องออกไปออกไปติดต่อออกไปค้นหาออกไปสัมพันธ์กับผู้คนมากขึ้นและดาวคู่สมพลคือมันอยู่เฉยๆไม่ได้มันต้องเข้าไปสร้างความสัมพันธ์ให้เกิดความสมพลกันขึ้นมานะครับอันนี้จะดีแต่ติดต่อเนี่ยอาจจะหมายถึงว่า เดี๋ยวนี้อาจจะเป็นการติดต่อทางออนไลน์ทางโทรศัพท์ทางอีเมลอะไรก็สุดแต่แต่คือเพิ่มเพิ่มช่องทางให้มากขึ้นเพราะดาวมันอยู่ในภพสหัชชะแปลว่าการเดินทางการสัมพันธ์นะฮะอันนี้จะดีการเงินจะมีไหลเข้ามานะครับและเป็น เป็น เข้าในตัวอย่างของเทสาตีเลขแปลว่าการทำมาค้าขายมันดีนะครับสำหรับคนที่ ทำงานประจำเนี่ย ท่านก็จะต้องออกไปลุกออกไปเนี่ยมันจะเกิดมรรคเกิดผล ทางด้าน ผลประโยชน์ทางด้านการเงินเข้ามาได้นะครับ มาดูทางด้านความรักนะครับ ความรักชาวลัคนาราศีธนูในเดือนนี้ ดาวพระพุธปัตตนิเนี่ยโคจรเข้ามายังภพสุภะได้ตำแหน่งพินทุบาทอืม ในเดือนนี้แสดงว่าคู่ครองคนรักนี่แล้วเดือนมีดาว เอ่อ ธาตุอากาศธาตุเข้าไปด้วยคู่ครองท่าทางจะงอนหน้าดูเหมือนกันนะหรือไม่ก็อาจจะมี อารมณ์ที่เข้าถึงยากนะครับก็เดือนนี้ก็อาจจะ โฟกัสไปในเรื่องของการงานการเงินก็แล้วกันนะเพราะการงานเด่นมากนะครับ แล้วดาว แห่งความรักอีกดวงหนึ่งคือดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นมันเป็นความหมายของ ความรักเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในภพมรณะ ก็แสดงว่า อาจจะมีการห่างๆกันบ้างนะหรือเพิ่มระยะนิดหน่อยในอารมณ์ที่มัน ยังไม่ที่จะเข้ามากันหนุงกันหนิงกันมากก็ ในดวงของคนเนี่ยบางทีบางเรื่องมันให้น้ำหนักเด่นบางเรื่องให้น้ำหนักลดลงด้อยลงมาก็อย่าไปโฟกัสจะได้ไม่ซีเรียสมากนะครับก็ดวงดาวบอกไว้อย่างนั้นนะครับ เอาละครับชาวลัคนาราศีธนูเดือนนี้ถือว่าในรอบ ครึ่งเดือนแรกเนี่ยจะโดดเด่นมากนะครับทำอะไรรีบๆทำนะครับก็ เป็นเขาเรียกว่าเอาดวงเนี่ยมาเป็น ช่องทางที่จะดำเนินว่าเอ๊ะช่วงจังหวะจังหวะชีวิตเรายังไงยังไงนะครับก็ให้ล้อไปกับมันให้ล้อไปกับมันนะครับเรามีเครื่องมือ หนึ่งละสำหรับพอมองรู้เหตุการณ์ข้างหน้าว่าจะต้องควรจะทำอะไรควรจะชะลอเรื่องใดนะครับ ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมกันอย่างต่อเนื่องแล้วกลับมาพบกันในเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ